หลายอีหลีนะครับพ่อ
ลองคลุกเคล้าให้เฮาเดียวจังหน่อยก่อนนะ
เครื่องหม้อเลยครับ ทอดหมูแดดเดียว โอ้ยจะแซ่บจะซ่าย
จ้า
โอ้ยเหลืองหอม
ทอดเฮ็ดเองทอดเองซิมเอง
แต่ว่าน่ากินขนาดได้ครับพี่น้องคุณนะ
โอ้ย โอ้มันฟดโอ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 พี่น้องมันจะแซ่บบ่ครับเนี่ย เอาตักก่อนเด้อครับบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิม ได้ไก่แจ้ตัวหนึงครับไปซื้อน้ำลุงกอบ้านน้องแอมล่ะครับ ปะทะครับ
<laughs>
ตับไก่โลตัสครับพี่น้อง มื้อนี้
ย้านบ่อิ่มเนาะคนหลาย
ลูก ลูกสาวว่ามันหลายคนนะมีอิ่มอยู่พ่อเออเอาพอดีคือเดียวแล้วสนะ
เออ แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า
โอ้สนุกแต่ตับแล้วมื้อนี้
<laughs> เพิ่มธาตุเหล็ก
ไก่ตัวเดียวคือตับหลายแต่น้อบ่หรอวะครับอันนี้เป็นตับไก่บ้านครับไก่ไก่แจ้
<laughs> เออมันมันจะมีอันตัวพวงไข่อะพ่อที่ทรายแช่ไว้
อัน อันนี้มันไก่ตัวผู้ลูก
บ่แม่นอันพวงไข่ตั้งแต่รอบก่อนที่ทรายแช่ไว้อะจ้ะ
โอ้แม่นแน่เนาะ อยู่หั่นแหละ
เออเดี๋ยวทรายเอามาให้เด้อ
ได้ตัวเอามา
เดี๋ยวให้พ่อสับไก่จักคราวก่อนเด้อจ้ะ
โคเฮาเดียวเลยมื้อนี้ โอ้ย
สับให้เป็นชิ้นๆจ้ะ
ไก่เหลืองงามขนาดพี่น้อง โอ้มาเช้าโลกขนมีร้อนไปเลย
เอารสพ่อมันจั่งนัวเข้ากัน <laughs> แม่น
ยังคือกินไก่เนาะ
เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดอิหยังหรอ
เก็บผักจ้ะโอ้โอ้ของตะไคร้ลมซะเนาะ
โอ้โหขอดูแล้วนะ เอาดอกเอาดอกมันสักก่อนเนาะใช่เนาะ
ผักชี ผักชีผักหอม
โอ้ผักชีเฮาก็สิได้เล็มจักหน่อยอยู่เด้
ผักชีน้อยเอามาเลยยาย
อ้าพี่น้องเอ้ยปวดเอวเด้
<laughs> นั่งลงคันปวดเอวก็นั่งลง
นั่งลงมันสิลุกบ่ขึ้นพี่น้อง
เอิ้นพ่อใหญ่น้อยมาเอา ดีใจเด้อพี่น้องสิได้ทางคอนกรีตแล้วจ้ะ ดีใจหลาย
บ่ดีดอกพี่น้องท่านได้เที่ยวสะดวกอยู่
นี่อันนี้ผักอันชีหอมแม่ปางกำลัง
คนอยู่ทางนอกไปทาง
ขยายพันธุ์ใหม่อีกรอบหนึ่งจ้ะ
ทางฝนเจ้าน่ะ
ฮะ
ผักชีหน่อยเก็บนะ
นี่ผักชีนี่ขาดบ่ได้ผักหอมขาดบ่ได้ อันนี้ก็ที่เจริญเติบโตขึ้นมาอีกนิดนึงจ้ะ ผู้ใดอยากมาเก็บเอาเด้อ
แต่ว่าก็ให้ทรายเก็บได้ล่ะลูกย้อนเอาไหมลูก
แม่หยัง
ผักชีหน่อยเนาะ
เราสิเอาอันนี้ให้มันเบิดก่อน
มองได้ มองที่
นานนี้สิเก็บให้มันเบิดจ้ะแล้วก็สิ
สิลงไหม
ทำการใหม่ อ่าเดี๋ยวทรายเก็บผักซอยแม่กันเด้อจ้ะ
เดี๋ยวพออีตู
ผักอีตู่ก็เหลือแต่วิญญาณจ้ะ
โอ้ยข่อยก็เฮาก็เห็นในมันเนาะ
ได้ผักแล้วจ้ะผักอีตู่เด้อยาย
เฮาสิซื้ออยู่บ่
นิดนึง
เอาเอาเอาโอ้ยจะมันข่อยความดีเนาะไอ้ตัวงามปานนี้ก็ยังอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
<laughs> ตำตะไคร้
เกิดใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวใช้ปลามีดมาตัดตะไคร้จะเข้ากัน
เออเออไปไป
ตำมาคิดก่อนนะครับพี่น้องบ้านนี้
บักคิดบักพริกครับพี่น้องครับ
<laughs> มาคิดแห้ง
ครับผม
สีเผ็ดๆจังหน่อยเดี๋ยวลูก
โอ้ ไก่หลายอีหลีครับ
ไก่ตัวเดียวตับบักหลายบ่ลูก
<chuckles>
<laughs> ไก่อันนั้นตับไก่โลตัสครับพี่น้อง
อ๋อ ตับไก่โลตัส
ลูกสาวว่ามันไก่แจ้ตัวเดียวมันละอิ่มบ่พอห่วย
ครับ
ขนาดนั้นเราก็หาแนวมาตื้มเอาซั่นเนาะ
ได้เป็นเมนูคั่ว
ก็เลยได้
คั่วไก่
อีกจังหน่อยเนาะลูกต้องเผ็ดๆ
<chuckles> ได้การ
เพราะมันเครื่องไอ้ตับไก่นี่คันเผ็ดมีถึงนี่มีแซ่บเด้มันจะออกขาวๆลูก
มันสิออกคาวเนาะครับ
แม่นต้อง
เก็บตัดไปเลย
เอาเผ็ดตัดไปก่อนละหาสากกระเบือกันนะอืม
โอ้ พริก
ปรุงเฮ็ดละเสียดายหน่อยบักใหญ่นึง
อย่างเต็มครกเลยครับ
เอาไก่เสือหม้อกันเด้อครับอันนี้มันได้ปรุงโคเลยเด้แต่ว่าไข่มันอย่างเราเอาลงทีหลังครับไข่
ไก่ตัวเดียวมีตับหนึ่งโล
<chuckles> ตับหนึ่งกิโลครับผม ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
โอ้
ขอบหยานบ่อิ่ม
ยสุดยอด
อืม ตักไข่ออกแล้วเท เทปุ๊บลงไปสิบ่ง่าย
เคยจะเบิดแล้วล่ะลูก
<laughs> เอาว่า
ที่แรกก็ไม่ได้อัน
ให้ตำใส่สวัสดีน้ำเนี่ย
เตรียมเหมาะเสียเนาะ สวัสดีพี่น้องนะลูกเอ้ย
สวัสดีค่ะ
เป็นไดครับ
ส้มค่ะส้ม
โซพี่น้องมากิน
ได้แต่งหน้าแต่งตาบ่ได้อาบน้ำพร้อม
แกงไก่เฮา อ่ะถ้วยน้อยมา
ฮะเอาใส่บ่ทันได้อยู่หน้ากล้องอยู่
นี่ถ้าลงทีหลังพี่น้อง
พวงไข่ครับ พวงไข่ ป๊าด เต็มหม้อไอ้เลยครับ
สดเป็นสด
นี่
ปื๊ด ยิ่งใหญ่อลังการ ไก่แจ้เลยครับ
ได้การบาด
เบิ่งบักพริกที่นี่ครับพี่น้อง
เมื่อนี้แหละครับพี่น้องลงปุ๊บ
เฮ้ย
นี่ แดงจึงครึ่งครับไปล้างจองอยู่พี่น้องยาหันมาตักประเดะหน่อยตับไก่ดิบเอาลงนี่เป็นประเดะเลยนี่
อืม ปลาแดกตับไก่ นี่ครับ สูตรพ่อน้อยต้องปรุงให้เรียบร้อยก่อนนะครับพี่น้อง
ไหน
นี่ คั่วไก่นี่มันต้องแบบ คั่วเครื่องคั่วหยังมันเข้ากันหอมหอม
ตักเบลอคือถือตะตอน
อ๋อ
เสือตอนไม่ได้นะมันละกลางลูก
มันแบบ มันจะเสียอรรถรสเนาะครับเนาะ
สอง แม่นลูก
ยำไก่ไปนี่เอาปลามาแต่ทางใดสิวะ <chuckles>
เสือจักสองเครื่องพี่น้องมันหลายเติบ
ครับ
เติมเกลือลงไปบาดนี้
เกลือสีหลายๆจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไก่หลายครับ
แม่นเพราะว่าไก่หลายเติบ
ครับ <laughs> ใส่เกลือเพิ่มความนัว ผงชูรส เพิ่มความเค็ม เนาะ กลับกัน
โอ้ตอนนี้สีสดๆจังเลยนะครับพี่น้องมัน
โอ้
นี่มันยังได้เฮาเดียวเด้
ได้กลิ่นปลาแดกแล้ว
ตอนนี้ก็เราไปโคแล้วครับ
ใบมะกรูด อ๋อ เราถ้า
เออเดี๋ยวบิเสิร์ฟตอนนี้แหละโอ้ยยังตะไคร้อยู่เด้
จั่งจะใส่ตอน ตะไคร้ อ๋อ ตะไคร้เนาะครับพ่อ
อืมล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 ืมเดี๋ยวนี้ละ
ตะไคร้เราอยู่ไสล่ะครับพ่อครับ
บอกหาตะไคร้อยู่สามเทื่อละ
เขาแต่
อ๋อ
แนวอื่นไปแล้วลืมเซยพี่น้อง
ขาดบ่ได้เดะเนาะครับเนาะ
โอ้ตัวนี้นะตัวพาแสบ
ตัวสำคัญเลยนะครับ
ขั้นมีที่เสือนี่ก็จะขาวจักหน่อยได้ลูก
ครับ
ตัวนี้ทันครบได้แต่จะค้างพอน้อยก็ได้
ปึ้ง
หมดนี้ละ
โอ้ย มะกรูด อื้อ
เรียบร้อยบาทนี่ครบ
หมดแล้วครับบาดนี้ครับ ขึ้นครัวเลยครับบาดนี้ อะ
อันนี้มียอดน้ำก็ได้ดอกเพราะมัน
พอฉีกใบมะกรูดหอมเฮา
น้ำปลาเดะ
ห่วยๆเลยครับ
น้ำปลาเดะฮอตสองทัพพีนะ
โอ้โฮ มีแต่ตับไก่
ส่งส่งแก้วให้มันเข้าไปทั่วถึงก่อนแก้วปลาเดะมันล่ะครับเกลือมันให้มันเข้าไปซึมซับเข้าตามเนื้อหนังตามตับตามเกลือมันมาได้หนูครับ
คือจั่งขั่วหนูเลยแม่นบ่ครับพ่อครับคั่วให้มันแบบ
แม่นลูก สูตรโคหนูเลยแหละวันนี้ก็โคจนสุกจนแห้งคือเดียวละลูก
จั่งเติมน้ำเติมหยังเข้าไปเนาะครับ
แม่นเพราะเรามียอดน้ำขึ้นส่งอย่าเป็นแค้นผลใส่จักหน่อยนึงอยู่
ไฟก็ถ่านครับพี่น้องมื้อนี้
หยอดจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง ประมาณนี้
นี่ โอ้ หลายอีหลีเนาะครับพ่อ
ลองคลุกเคล้ามันเฮาเดียวจักหน่อยก่อนเด้อเสือน้ำลงไปลงยา
เครื่องหม้อเลยครับ
ฝาหม้อปิดไว้จะเข้ากับลูก
เอ้ย ระหว่างรออั่น คั่วไก่สุกครับพี่น้องครับ
น่ะ
มาเบิ่งกฐินน้อยก้อยไก่ครับ
บอกว่าอย่าใส่นะ
ทอดหมูแดดเดียว โอ้ย จะแซ่บจะซ้าย
จ้า
โอ้ย เหลืองหอม
ทอดเฮ็ดเองทอดเองซิมเอง
ต้อง คิว ซี เด้อครับพี่น้อง หมูแดดเดียวพ่อน้อยซอยเดิมแพ็คละหนึ่งร้อยบาท
นี่จ้ะ ติดมันนิดหน่อย
ติดมันบ้างไม่ติดมันบ้าง สั่งมาได้นะจ้า
แต่ว่าหมูแดดเดียวต้องติดมันเด้อจั่งสิ
โอ้ย อย่าให้ซิมตอนนี้มันร้อน แต่ว่าหอมแซ่บเป็นตาแซ่บคักอีหลีครับ
<laughs> จ้ะ
โอ้ย ใส่เสื้อจั่งซี้
มีของเด้อมื้อนี้
บ่อยาก <laughs> เป็นตาแทงบ่เข้าจ้ะทราย
แม่นฟันบ่เข้าเด้อ
<laughs>
สุกแล้วจ้า
นี่ครับป๊าด หอมอีหลีทราย
เหลืองงามหลายเด้อ
เหลืองงาม แล้วก็หอม แต่ว่ารสชาติต้องชิมเบิ่งครับ
หอมกระเทียมจ้า
ตามที่แฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์มาที่เพิ่นสั่งไว้กินเพิ่นก็บอกว่าจะบ่หวานเกินไป จะบ่เค็มเกินไป
พยายามเฮ็ดรสชาติที่แบบกินได้ทุกคน
เป็นรสชาติที่กลมกล่อม แม่นครับ กินรสชาติที่กลมกล่อม
จ้าแต่ว่าคันผู้ใดว่าบ่แซ่บบ่อิหยังนี่ติได้เลยเด้อจ้า
แม่นติได้ครับผม ติได้ ติได้ครับเพื่อ
มันคันส่งไปมันเหม็นมันเน่ามันอิหยังนี่บอกเลย
พัฒนาต่อไป
โอ้ เจ็ดแปดนาทีได้แล้วเนาะโอ้มันคือนานแห้งแต่ดูมันบีบน้ำออกจากตับไก่เนาะ
น้ำในตับหลายเนาะครับพ่อ
ต้องเปิดฝาหม้อไว้เสร็จแล้วแบบนี้เนาะมันแห้งเพราะแล้วก็ล่นไปเอา
ครับ
แต่ว่าน่ากินขนาดได้ครับพี่น้องคุณนะ
โอ้ย บ่ คันเราคั่วบ่แห้งมันไก่มันสิบ่หอมปานใดเนาะพ่อ
แม่นลูกมันจะมีกลิ่นข้าวไก่นิดๆต้องโคให้แห้งไปเลย จังไรก็แห้งแล้วลูก โอ้ลูกสาวทอดสุกก็ได้พี่น้องแล้วซิมเบิ่งกันเด้อบาดนี้
ตอนนี้ไหมครับพ่อ
นี่แหละพ่อน้อยอย่ามักมันจังหน่อยได้คันทอดหมู
พ่อคันพ่อแซ่บพ่อซื้อให้ทรายแพ็คหนึ่งเด้อ
ฮะ โอ้ยได้ตัว มีอะตัวลูกว่าแต่มันแซ่บ
เราบ่ทันมีเงินซื้อ
พอดีครับ
เร็วหาทิปเข้าเลยเนาะ สุดยอดพี่น้อง เหมือนเดิมคงเดิมเลย
อีกจักตอนกันนะครับ
จำเจียววะ
มาเด้อพี่น้องมาซิมเด้อครับ
อืม
แซ่บ ยันมอรักไหม กำลังแห้งแล้วพี่น้อง
มีมีมีคิวซี่ครับผมหมูหนองเมฆครับ
ซิมครับ
เอาเลยครับ
หมูแดดเดียว
แซ่บบ่แซ่บบ่ตามความจริงเด้อ
อืม แซ่บครับ หอม หอมกระเทียม
หอมกระเทียม
น้องปูนนะซิน้องปูน
ในการในการในการ
ไม่ปูน
ซิมเบิ่งรสชาติจั่งใดจั่งใดมักจั่งใดครับ
บอกพี่น้องในเด้อแซ่บหรือบ่แซ่บลูก
รสชาติพอดี
พอดีมันบ่ลูก
ครับ
โอ้นัวพอดีครับ แซ่บครับแซ่บข้าวเหนียวฮ้อน
เป็นตาแซ่บบ่ป้า
เออสุดยอดเลย
เสียวน้ำมาใส่ก่อนเด้อบาทนี่แห้งแล้ว
หอมบ่ครับ
ดังจวดจวดแล้ว
คั่วไก่คั่วไก่ นี่ครับ
อืม
คันคั่วได้แบบนี้มันจะหอมครับพี่น้อง
ดัง มันดังก้นหม้อสดๆอย่างนี้แหละพี่น้องสุดยอดดึกลงไปเอาอีกขันนึง
เอาสีน้อยไปมาก็ได้ใจเฮาน่ะ
จวด
เดี๋ยวเพิ่งกันนะ
โอ้โฮ เสียบดี
มดขันพอดีละเออลงโตเป๊ะเลยสองขันน้อย อ่ะปิดฝาหม้อไว้สักพักก่อนบาดนี้ หม้อคือละฟดคือละเดือดอีกแล้วล่ะครับพี่น้องบัดนี้เราเอาไข่มันลงครับ
เมฆว่าก็เข้าไปเมฆ
ถ้าเราเอาลงไปโคพร้อมเดียวมันจะเป็นโคไข่ครับ
อ๋อ แต่ว่ามันสุกง่ายอยู่เดะเนาะครับพ่อ
โอ้สุกง่ายลูกไข่
ครับ ยิ่งเป็นไข่ที่มันบ่มีเปลือกแล้ว
เมื่อเราเตะเสียบุวางไว้นี่ เตะก็มีไปทั่วที่แล้วเนาะ
ครับ
ปล่อยไว้สักพักนึงครับเพื่อไข่สุกก่อน แล้วอย่างเราเอาผักมาลงครับบัด
โอ้ยเดือดไหมครับ สุกแล้วเด้ครับบัดนี้ครับได้ที่แล้วครับ
เราเสิร์ฟผักซีผักหอมก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้
มีคั่วไก่
ก็ได้ผักใส่อยู่หน่อยนึงไม่ใหญ่ปางเราเก็บมา
ผักไท ผักไทคือผักมะระขี้นกนั่นเด้อครับพี่น้อง
จะมีความหอมความขมนิดนึง แต่ก็มีข้อละขมย้อนดอกครับสำนั้นพอดีแซ่บนะ
ครับ มีผักบัว ผักชีลาว ผักชีหอม ผักไชครับผม ยั่ว
ไข่อยู่ทางนี้เลยเนาะ
ครับพ่อ
เพราะยานไข่แตกก่อน
ยั่วไข่บ่ได้ว่าติครับ
โอ้สุกแล้วนะแกนนังฟังละ
ครับ
หน่วยใหญ่อาจจะมีทันสุกคักเนาะแต่ว่าสุ่มน้อยนี่สุกมาแล้ว
น้อยๆ
คุณครับพี่น้องน่ากินบ่ อืม
แต่ว่าเป็น เป็นไข่ไก่พันธุ์ครับพี่น้องครับ
โอ้อันนี้ไก่บ้านเด้อลูก
อีหลีบ่ครับพ่อ
แม่น
ป๊าด
ไข่โตที่มืออันสู่ขวัญเข้าขวัญเล่านั่นแหละ
ไข่ไก่บ้านเลยนะครับ
แม่น
ป๊า
พอเลยมีต้มมาซื้อเลยเอาเสื้อถังน้ำแข็งไว้ไข่ไก่บ้านเด่น
ด โอ้ หากินยากเด้อครับพี่น้องนี่
ได้ไก่แม่ไข่
อีหลีบ่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
สุดยอดเลยแหละ
ให้รอให้จักผักสุกจักหน่อยก่อนครับ จั่งสิชิมบ่ครับพ่อ
แม่น นาทีสองนาทีก็สุกแล้วผักแป๊บเดียว
ครับ ได้การแล้วบ่พ่อ
ไปกินทาน
ซิมกันเด้อครับบาดนี้พี่น้อง
ทำนี่เตรียมน้ำปลาไว้ท่าเลยครับพ่อน้อย อั่น อั่น ปกตินี่สิออกจางจักหน่อยครับ เฮ็ดกันจางไว้
แม่นอีหลีลูกแต่ว่าอย่างอื่นพอดีมั้ย
อ๋อนัว
เอาน้ำปลามาให้พ่อหน่อยเด้อ
น้ำปลา นี่ครับบ่ต้องย่างไกลครับนี่ครับ น้ำปลาเตรียมไว้ท่าเลยครับ
อืมโอ้เกือบสมัครมันจะจางจังหน่อย
นี่เรียบร้อยครับผม
ได้กะ
เบิ่งมันฟดโอะโอะโอะพี่น้องมันจะแซ่บบ่ครับนี่ เอาตักก่อนเด้อครับบาดนี้
วันนี้เรายกหม้อไปเลยแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยกะสิน้อยว่าเจ้าของบ่งามแม่นจั่งใดคือเบิ่งทรงเป็นตาเบิ่งอยู่
พ่อใส่เป็นคนมีของเด้อ
โอ้โห โอ้อันเซอร์อัน
<laughs> พ่อน้อย โอ้
หลวงพ่อเป็นอันเธอมากับ
ฟันไม่เข้าแทงไม่เข้า
กับกับบุญข้าวจีนะบ่ลูก
จะเสืออยู่ดีไม่แห้งเดี๋ยวนี้
แม่นครับพ่อครับ เฮ็ดเฮ็ดบุญเราก็จะได้เสื้อแหมครับพ่อ
ก็ดีตัว ดีตัวลูก
เป็นสิริมงคล
ไปบริจาคเงินกับเพิ่น
แมน
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ครับเบิ่งแหน่ครับพี่น้องเบิ่งแหน่
ซดตับแบบเต็มที่เลยจ้า
โอ้ย
อ่ะคุณพ่อ
หลายคนเนาะ
มามีความกังวลมากตอนนี้
มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้
มันมีถุงขอด้วยเดี๋ยวนี้
ไม่เงียบปะ
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
แฟนครับเอฟซี ทุกมองทุกบอนละครับ อ่ะเพื่อมีท่านได้วัดดีก็วัดดีพี่น้องเด้อ
เชิญนั่งค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
มิงว่า
เป็นไงวะ
ธรรมดาน่ะแมงวัน
ของเขาถึง
เอาบักกอกใส่ป่น
เป็นไง รสชาติที่ชอบ
ฮัลโหล
หลับว่า
อืม
ไก่เขาเป็นหยองกวนเด้อ
ขอซ้ำจ้ะ
มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องครับ
โอ้ ลืมคิดเทิร์นโคไก่เฮาพี่น้อง
ได้ฟัง
แซ่บบ่แม่
ถึงใจร้ายครับ
ถือใจหยัง เดินขึ้นมาก็ได้กินข้าวครับ
ใจไกล อืมเห็นงาน
อืม
เห็นงานแต่เช้า
เฮ็ดงานโอ้เจ้าเฮ็ดงานอยู่บ่มื้อนี้ เอ้า
นะป่าซิมก่อนเด้อบัดนี้ต้มไก่แม่ไข่เป็นตาแซ่
เจ้าตื่นยามใด
อยู่กลางๆนี่ก็ก้นปลาดุกเด้อพี่น้อง
บแท้
คนประดงว่าเจ้าแม่
ครับ คนปลาดุกกับโลกพักนำครับพี่น้องแก้วแมงดาอู้เฮากันเฮาเดียวครับ
มันวัดหลาย
หมูแดดเดียวแซ่บนะ
เอา
อืม
กินข้าวเขานี่ครับขนาด
กินมาตั้งโดนเพิ่งย่องฉัน นี่ยังไง
น้ำอาบอ่ะจะเสียตะเกา
บ่
หืม
คนมีของ
อุ่นเย็นที
ตั้งเหนือใส่กันอยู่
เอาจานมาแล้วฮะ
นี่พอ
โอ้
นั่นเดี๋ยวใส่กินกับป้านางรุ่น
หืม โอ้ ใช่จะตากให้พ่อใส่บ่ใส่บ่กล้ากิน
อ๋อจังไรเด้ กับมีค่อยมักกระดอได้ไข่
อร่อยอร่อย
มักอีดีคือไข่ขาว
นี่เป็นไงรสชาติหมู
เออ แบบ แซ่บเลย
หืม
ตรงมันมันอยู่ ทีเด็ด
อืม
มันจะมามันบ่
มักมันคือพ่อบอก
แม่นครับ
พออินไปใส่นอกพออิน ที่เงียบปิดบัดนึง
ไอ้อินไปกองเข้า ห้อยหนู
อ๋อ
อินนะ
ไปกับพ่อซิดตำน่ะเป็นโชว์เดียว
ครับ
ใส่เจียวนะ
หืม
ใส่เจียว
หืม
เออ
แซ่บบ่
มักเป็นเกียว
แจ่วก็สิขายเด้อจ้า
มักถึงได้เกีย
เดี๋ยวขอเวลาออกแบบโลโก้ก่อน
คุณเหลือขาไป
ไม่ออกแบบโลโก้แจ่วเขาหน่อยเลยเด้อ
ได้
อันใดแซ่บกว่าหมูทัด
แซ่บเลยครับ
แซ่บ
ต่อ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 เป็นต่อเป็น
อยู่เป็นอยู่เป็น
ผมใช้ครับ
กินคำใหญ่
ตามบ้านเฮา
ตับกับตับไก่บ้านบ่ครับพ่อครับ
ไก่บ้านไหมจาน ไม่ใช่ไก่
ทำมาตัวตัด
ๆบ้านรถตัด
ตอบโลตัส
ตับจากโลตัสตัวต่ำครับ
แต่ว่าไข่ใกล้บ้านครับพี่น้อง
ได้ออกมากิโลหนึงกับไก่แก่ตัวหนึง คักมึง
มันเขาก่อน
อืม
ก็ตาหักจ้ะ
เอา กิน
ก็ตาหักจ้ะเนี่ย
เออเออพอเนี่ยเริ่มมากินเขาอ่ะ
ปนปลาก็มีแต่ปูน
ไปดูกันครับ
งาน
แม่นลูก
กระดูกหน้าเฮาเด้อลูก
จำเจียวแมงดาใส่หนูสุดยอดเด้อ เข้ากันคักกับปน
นั่นนะ
อืม
ทีเด็ดพอหน่อย
ยิงเขาก็คอส่งออกจากมันนั้น
นี่หมูอะไรไป
อืมไก่ขึ้นมาแล้วลูก
ไก่ไก่ไก่
อืม
มันนี่คือมีไก่ว่ะมัน
กินเมนูไก่
เออมาหาหมูวะ กลับโรงหมอไหน
ซื้อหนังยางมาน้ำเดิมเหมือนดุน ให้มันเลย <laughs> เอาต้มเลย
มีอยู่
เฮ็ดยังเฮ็ดยังอีปู่
ว่า
อื่นสืบพากันเมื่อสารคามสะก่อนบ่โลก
หมา
เพิ่งไปบ้านไผบ้านมัน
คุณครับ
เอาขี่มอไซค์เนี่ยบ่เมื่อ
นะครับเนี่ย
เอามันสิฮ้อนง่ายบ่ล่ะ
อืม ไปไปตลอด
อ๋อพูดพูดกับใส่สารคาม
สารคามครับ
นึกว่ากำน้องบัว
โอ้บ้านกำลังหัว
คันน้องโบกับเพิ่งมือไปแล้วนะลูกฮอดน้องบัวน้ำพุ
ธาตุน่ะอยู่ตะก้อนบ่
แบบ
เธอเลยน้ำใจสิไป
คือไรแท้ขอกินข้าวน้ำก้อน
ว่ามันจะเรียกตัวเป็นสูตรนั่นล่ะเจ้า
ลืมจำปนเนาะ
แม่บอก
แม่ไปหาเก็บขวดเก็บหยังขาย
เมื่อลา
ตัว
เมฆเอาอันนั้นออกไปส่งย่ายเด้อเอ้ยซื้อมันแก้วมา
อืม
งานเรื่องเลยเกิดเนาะ
อืมหลายอยู่
บ่
โอ้มันคนอาจจะสมัครก็
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวคนนี้หน่อย
กินที่อย่างจังสบาย
ตัวน้ำ <laughs> นี่นะครับชอบมันแซ่บนี่ครับ
แซ่บอยู่ด้วยเหรอตับ
แม่เดี๋ยวเห็นโรงเรียนสวนนี่แม่คือถั่วแม่ตะเกา
เป็นยัง
เขาพูดต่อมเลยนะ
เอาใหม่ก็ได้
เขาก็กินน้ำกู้
ยำเขานอนกับบ่นอน
น้ำเขานอนก็ไปเรียนน้ำคู่
ใครแน่ป่ะนี่
ไปประชุมก็ไปน้ำคู่
แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมุมทุกบอลเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่เด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเคยลูกสาวทั้งป้านางครับมื้อนี้ ไม่ใช่ปางแน่ครับลูกชายแน่แล้วก็ทั้งลูกชายหมู่ลูกชายนี่แหละครับ ฟูนกับทัดครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
มาเด้อ
แหมก็หันก็เว้าเทียมมีออกเลย
มาเด้อ